รีวิวข้อดีหลังใช้เจ้าตัว POCO C65 กับ 3 นาที พีสมไปฟังผมตัวนี้ พีซื้อมาราคา 2,500 บาท รุ่นแรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกกับรอมความจุ 128 จิกบอกเลยว่าตัวนี้พีซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์นะผมในการสั่งซื้อมาดูว่าเฮ้ยตัวนี้หลังจากใช้งานมาเจอข้อดีอะไรผมอย่างแรกคือ body ครับผมในการดีไซน์มีความสวยงามตัว C65 ดีไซน์อย่างสวยครับตัวนี้กล้องหลังให้มา 50 ล้านเป็นตัว AI Camera ซึ่งบอกเลยว่า skin tone ของกล้องตัว Xiaomi ทำตัว POCO C65 ในปีนี้ถือว่าโอเคมากครับด้านข้างสามารถสแกนมือบริเวณที่ปุ่ม power สามารถสแกนด้วยซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์แล้วก็มีรูฟัง 3.5 ผมลำโพง 1 ตัวเสียงถือว่าขับดีมากตัวชิปให้เรามาผมตัวนี้ Helio G85 Octa Core กับหน้าจอ refresh 90 Hz บอกเลยว่าเล่นเกมถือว่าดีมากครับ ROV 60 เฟรมถือว่าสบายหายห่วง Genshin Impact พีปรับเป็นค่า default โคตรลื่นครับ PUBG มาพีปรับเป็น HD ครับผมสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าลื่นมาก support กับแอปธนาคารได้อย่างเพียงพอครับตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับดีไซน์มีความสวยงามครับซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า touch กดคือดีมากครับแล้วก็ผมตัวนี้สามารถโคลนแอปได้ผมโคลนได้เกือบทุกแอปซึ่งพีใช้งานมาถือว่า work มากหน้าจอสู้แสงถือว่าสุดจริงครับนี่ครับมันมีความลื่นไหลของหน้าจอมากครับปรับเป็น 60 90 ได้ผมตัวนี้นี่ครับแล้วก็ผมตัวนี้สามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปนะครับที่พี่บอกนั่นแหละครับผมบอกเลยว่าซอฟต์แวร์มันการใช้งานถือว่ามีความไหลลื่นครับผมตัวนี้กล้องครับผมให้มาถึงในการถ่ายสุดคือ 50 ล้านผมมีวิดีโอ 1080p แล้วก็รูปถ่ายผมที่เป็น AI หรือว่าปรับเป็นภาพบุคคลทำหน้าชัดหลังเบลอ portrait ก็ถือว่าทำดีมากผม 50 ล้าน skin tone ดีมากกดชัตเตอร์ก็ถือว่ากดได้ง่ายครับผมแล้วก็พีใช้งานมาถือว่ากล้องหน้าดีครับผม 8 ล้านกล้องหลังบอกเลยว่าสุดมากถ่าย 50 ล้านในการซูมเป็น HD ด้วย นี่ skin tone กล้องพีชอบมากแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์กับ fast charge 18 วัตต์บอกเลยว่าเพียงพอครับอุปกรณ์ในกล่องแถมมาหัวชาร์จสายชาร์จซึ่งเป็น3นาทีที่พี่อยากเลยว่ารีวิวข้อดีเลยว่ามันคุ้มจริงครับความร้อนจัดการดีมากดูหนังฟังเพลงสบายครับผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าลำโพงก็เสียงดีจริงครับผมตัวนี้นะครับซึ่งพีแบบไม่อวยผมพูดตรงๆเลยว่ามันใช้งานได้อย่าง work มากครับลำโพงดูครับคือลำโพงเสียงดีมากครับดูลำโพงครับเสียงดีจริง
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ลำโพงเสียงดีจริงครับแบบไม่อวยเลยว่าเป็นอะไรที่พีรู้สึกว่า3นาทีสมไม่ฟังคือมันคุ้มค่าคุ้มราคาผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างไม่ว่าจะเป็นตัวตระกูลของตัวนี่ครับ Redmi 14C หรือว่าตัว HONOR X6B ที่พี่ใช้งานมาก็ถือว่าคุ้มกับราคา 2,000 3,000 หรือว่าเจ้าตัว iQOO โปรโมชั่นล่าสุดพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างผมสวัสดีขอบคุณครับ